One minute this and that. M E H meh แปลว่าอะไร
We said meh. M E H. Meh.
มันหมายถึงการแสดงสีหน้าท่าทางแบบนี้ค่ะ
Meh.
แล้วมันใช้ยังไง มันเป็นเหมือน exclamation หรือคำอุทาน แต่ไม่ใช่เวลาเราตกใจนะ แต่เป็นปฏิกิริยาเรากับอะไรบางอย่าง Used to show that you're not interested in someone or something or do not care about him, her or it. ใช้พูดหรือส่งเป็นข้อความเวลาที่เราต้องการแสดงว่าเราแบบ ไม่ได้สนใจในคนนั้นในสิ่งนั้นเลย ไม่ได้แคร์เลย เหมือนแบบ แล้วไงอะ Hurry up or you will be late for school. แหมหรือเวลามีคนถามเราว่า อันนี้เป็นยังไงดีไหมสนุกไหม เราสามารถใช้คำนี้ตอบกลับไปเป็นเหมือน adjective เป็นคำอธิบายว่าแบบ เฉยๆอะก็งั้นๆอะ The trip was kind of meh ดูแบบไม่แคร์ไม่มีอารมณ์ไม่อยากตอบไม่สนใจ ใครเคยได้ยินหรือเห็นคำนี้จากที่ไหนบ้าง มาแชร์กันในคอมเมนต์นะคะ And that's it for one minute. Bye!